จักว่าเป็นจั่งใด บ่มีมื้อสิ้นสุดอีหยังก็ได้ โอ้ย มื้อนี้เป็นหยังวะ ตากูคือสะเม็นข้างขวาล่ะ เอ้ย นั่น โอ้ ไอ้ นั่น เว้ย ผู้ใดเว้าขวนกูนี่เหรอ มันว่าตาสะเม็นข้างซ้ายนี่ ห้วย โชคดี ตาสะเม็นข้างขวานี่โชคร้าย ตาคือกูสะเม็นข้างขวายิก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 หนอ มันสิเป็นในเรื่องอีหยังวะ โอ้ย มางึดหลายดิ จั่งซี้แหล้วคนเฮา คนต้องเว้าพื้นเว้าขวนคักๆ คันเป็นแนวนี่ บ่ได้ดอก มันผู้ใดเว้าขวนกูวะ มันเป็นแนวนี้มันบ่แล้วแหละ ตาสะเม็นข้างขวายิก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 อยู่
บ่ได้ บ่ได้เว้ย พี่อ้ายกับเหล็กนี่ โอ้ย คักขนาด เข้ากันลองซองลองซองเป็นปี่เป็นขลุ่ย พี่อ้ายกะ จั่งใดไปสอนลูกให้เป็นขุนผอขุนแผน โอ้ ขนาดเฮาบ่กล้าบ่บอกเด้นี่ จั่งเป็นจั่งซี้เบิ่งว่าซั่น จอบสิเว้า โอ้ย คักขนาดเนาะ สิเว้าสู่เอื้อยฟังกันนะ คันเอื้อยมานี่ ต่อหน้าเฮาเด้นี่ ยังเป็นจั่งซี้ ส่วยลับหลังเฮาสิส่ำใด คันบ่แม่นเฮานี่ เฮาก็สิต้องไปจีบสาวตั๊ว คันเว้ามาแล้วก็ละมึน สองหูยังได้ยินเต็มๆ อ้อนเขาจั่งซั้น อ้อนเขาจั่งซี้ โอ้ เทิงพ่อเทิงลูก บักเหล็กก็บ่ธรรมดา หลาย เอาเย้ย ฮะ เจ้าบ่ได้มาแต่วัดหรอบ่เดี๋ยวนี้ มา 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 มานั่ง
จ่มอีหยัง
เอ้า โอ้ย ข้อยว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะ เอื้อยข้อยคันปาก
คันปากหยังล่ะเกด
เอ้า ว่านี่เอื้อย อันพี่อ้ายกับบักเหล็กคั่นแหม จั่งใดล่ะแสดงธาตุแท้ออกมาเลยแม่เอื้อย
พากันเฮ็ดหยังล่ะเกด
พี่อ้ายน่ะสอนวิชาอันขุนแผนให้ลูกว่าซั่น เจ้าฮู้บ่ อันเว้าจั่งใด โอ้ย คันอันขนาดข่อยเนี่ย ข่อยยังมึนแทน
มันจั่งซั่นบ่เกด มันเป็นจั่งซั่นบ่พ่อกับลูกมัน ฮะ
แม่น
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการอยู่พ่อกับลูกนี่ คือโพดแท้
คักแท้เด้อเอื้อย ออดอ้อนเขาจั่งซั่นจั่งซี้ อุ้ย พี่อ้ายก็เว้า โอ้ย
แต่พ่อก็พอแฮงแล้ว บัดนี้ลูกอีกเนาะ
แม่น บักอันนั้นก็บ่ธรรมดาเด้ บักของเจ้าหั่นน่ะ
โอ้ย มันก็บ่ธรรมดาแล้ว มันก็ลูกพร้อมเนาะ
เจ้าฮู้บ่เอื้อย เพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นข่อย ก็ข่อยสิได้รู้ความลับเพิ่นนั่นน่ะ
เออ เจ้าจอบโลดเจ้าหันเบิ่งโลดเจ้าหันจังมาบอกข่อย
มันบ่แม่นอันซั่นนี่เอื้อย มื้ออันเราจำข่อยบ่ได้เทิงพ่อเทิงลูก ก็เอาหมวกซื้อหมวกใหม่ไปข้อยก็ซื้อเสื้อใหม่ไปข้อยก็นั่งหันหลังให้เพิ่น ข้อยไปเลี้ยงงัวเนาะ จั่งใดเพิ่นล่ะอัน เพิ่นก็เว้าว่าโอ้ย จังซั่นผู้สาวจังซั่นผู้สาวจังซี่บ่เด้ยาย
เออพ่อกับลูกหัน
บ่พี่อ้ายเขามาก่อนที่แรกคั่น
เออ
เออ บาดที่นี่ อันอยู่บ้านไหนเนาะจังซั่นจังซี่มีลูกมีผัวไปพุ่นน่ะเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นไปจีบผู้สาวเพิ่นว่า
ไปจีบผู้สาวข้อยก็เลยลองทำทีเป็นผู้สาวซะเอี้ย
เออ
เป็นจังไดล่ะข้อยก็โอ้ยบ่ทันได้มีลูกมีผัวล่ะข้อยว่าแต่ผู้เว้าเด้มีลูกมีเมียไป เพิ่นละว่าจังซี่แหมเอี้ย
โอ้คักเนาะคักเนาะพ่อกับลูกเนาะโอ้ยอยากเห็นมึงได้เนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นว่าจังไดเจ้าฮู้บ่เอื้อย
จัดการอยู่ มันว่าจังไดล่ะเกด
เอ้าเพิ่นก็ว่าโอ้ย อันมีลูกมีเมียอยู่ดอก แต่ว่าเจ้าอย่าเครียดเด้
ปากหวานจ้วยจ้วยเลยบ่
เออเจ้าอย่าเครียดเด้เอื้อยอันข้อยเว้าเจ้าฟังเนี่ย
เออเจ้ามึงเว้ามาโลดเกด
เลาล่ะว่าอัน โอ้ยลูกเมียข้อยมีอยู่ แต่ว่าอั่นเมียข้อยเสียแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เฮ้อ
เออข้อยละ
เว้าจังซั่นอีหลีนี่
มึน เออ
มึงให้กูเห็นมึงเด้อพ่อกับลูกนี่เด้อ
นั่นแล้ว อันนี้หั่นพ่อเว้าผู้เดียวเดิพี่อ้ายเว้าผู้เดียวเด้อเอ้ย บักของเจ้า
โอ้คักคักคักพ่อใหญ่นี่คักเนาะ
บักของเจ้าหันนี่ขึ้นมา
เห็นมึงได้เนาะ ลูกบ่ทันได้มา
แม่น
ไปนำกันน่ะล่ะ
ไปนำกันนั่นแหละ บาดที่นี่เอื้อยโอ้ย พอลูกขึ้นมาปุ๊บ อีรอบเดียวกันคือพ่อเว้าเลยเย้ย จังซั่นจังซี่เว้ยเพิ่นก็อยากเบิ่งหน้าข่อยแหล้วเย้ย
ไปนำกันลองซองเลยเป็นบ่พ่อกับลูก
แม่น หันมาซะบาดนี้ตกพะงะตัว
โอ้
อืม
ปาด
ลองเบิ่งซะแล้ว
เป็นจังซั่นบ่พ่อกับลูกนี่เหรอ
แม่น
มีขุนแผนขุนหยังอีก
เพิ่นละว่าจังซี่เย้ยเพิ่นมาเพิ่นสอนวิชาขุนแผนให้ลูกว่าซั่น
เฮ้ย
ฮอดสอนวิชาขุนแผน
อีหยังดอกเว้ย
มาแล้ว
จักอีหยังได้เดี๋ยวนี้
ไม่หยังดอก
พากันเว้าอีหยังก็เดี๋ยวนี้เฒ่า
เจ้ามาแต่ไส
เฮ้ย อุ้ยมากะทังใส่โลดเนาะ
เอา
ข้อยก็มาแต่พุ่นละ
บ่ทางจังได อีเกดเว้าหยังให้ข่อยฟังเจ้าฮู้จักอยู่บ่
อืม
เอ้า นักเกดเจ้าเว้าหยังให้เพิ่นฟัง
โอ้ข้อยบ่รู้ดอกข้อยก็เว้าตามความจริงเนาะ
เฮ้ยเนาะเจ้าก็เว้าไป
พาลูกพาเต้าไปทั่วทีปทั่วแดน
อืม
มีวีซ่านั่นวีซ่านี่
เออ โอ้นี่เกดเจ้าเว้าจังซั่นบ่ได้ดิ
อุ๊ยเนาะ
ข้อยก็บอกแล้วโอ้ยเนาะ
อุ้ยพี่อ้าย ก็ใหญ่เรา สอข่อยเนาะสิเฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ
จักเว้าอีหยัง เว้าจังซี่นี่ข้อยเสียหายเบิดเลยเด้เอ้ยเจ้าก็ว่าข้อยเป็นจัง
บ่เสียหายจังได
อืม
เจ้าก็เฮ็ดเสียหายคักๆนี่ล่ะ
เออ
เออ
จังไดจังพาลูกไปจังสั้นสอนลูกจังสั้น
เอ้าเนาะ เฮ้ยเจ้ากระไดจังซี่เฒ่าข่อยสิเว้าให้ฟัง ลูกเฮาน่ะบักเล็กนั่น มันว่าจังซี่พ่อข่อยก็เล่นสาว คือบ่มีผู้ใดมัก
เออ
มีแต่อกหักคูเถื่อเจ้าก็สอนเจ้าเล่นจังได๋จะเล่นอีแม่มันว่าจังซี่เด้เฒ่าเจ้าฟังข่อยก่อนเด้อ ข่อยก็มันก็เลยว่าห่วยมันสิยากหยังข่อยก็เลยว่าเล่นสาวแต่แม่มึงนั่น กูก็เล่น ขุนแผนบ่ดีเล่นเอาจังได๋ดิ
นั่น
นั่นแล้ว
เจ้าของสันบอกพี่ไอ้
เว้าขุนแผนขุนสร้างมาล่ะ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ฟังข่อยซะก่อน ข่อยก็ตัวมันซื่อๆดอกมันเล่นบ่เป็นข่อยก็เลยไปพามันเล่นซื่อๆ
สันบอกพี่ไอ้
ข่อยก็บ่คิดว่าแม่นนาเกตเนาะ
นั่น
เจ้าก็เว้าไป
เจ้าก็สิจำข่อยบ่ได้ปานนั้นบอกพี่ไอ้
อุ้ยจำได้จังได๋ใส่หมวกแดงใส่เสื้อก็บ่แม่นเสื้อตัวเก่าเนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ มันนั่นข้าแต่อันเอาขุนแผนขุนอีหยังมาเล่น
โอ้ย
มันหลงทีบหลงแดนไปมู่จักฮอดพี่อีเกตไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
โอ้ย
งามคักแม่นบ่บาดเห็นไผก็งามคัก
โอ้ย เนาะ ข่อยก็ว่าแม่นมันสิ ข่อยก็เว้าให้มัน ได้ใจซื่อๆล่ะให้มันขึ้นใจจากเล่นแสเล่นสาวเฮ็ดจังไดเฮาจังสิได้ลูกได้หลานอุ้มซั่นนี้เดียวนี่ อันนี้จังไดบัดไปผัดแม่นนาเกตนาเกตก็จักไปเว้าจังซั่นให้ฟังอยู่
เอ้า สิข่อยเฮ็ดแต่ลักษณะพี่อ้ายข่อยก็ลองใจเบิ่งว่าเจ้านั่นสิเป็นลักษณะใดแต่ว่า อันพี่อ้ายเว้ามานั่นมันก็มีส่วนเป็นจริงอยู่พี่ใหญ่ส่วนเป็นจริงติ พอบักเด็กมาปุ๊บหัวบ่ทันได้เห็นข่อยเด้ใหญ่ข่อยนั่งหันหลัง บางอันนี้ก็สวนขึ้นเลย
เออ
เออพ่อข่อยบ่มีลูกบ่มีเมียดอกว่าซั่น เมียเราเบิดแล้วว่าซั่น
ลูกก็ได้
เออ
พร้อมใจกันต้องซ่องมันบ่
โอ้ยข่อยก็ มันก็คันบ่เว้าจังซี่เขาก็สิบ่มักมันตัวเนาะข่อยก็สอนมันไปหมดตัว เฮ้ยเจ้าก็ได้อย่ามาถือผิดกันเถอะจังซี่ล่ะเจ้า
พี่อ้าย อันที่เจ้าสอนมันมื้อบ้านน่ะมันจำได้อยู่บ่บักเล็กหั่น
หวยก็จักแล้วเห็นหน้าเจ้าแล้วก็เปิดไผเปิดมันเนาะ
พี่อ้าย อันพี่อ้ายข่อยว่าเจ้าบ่ได้อันหลานอุ้มก็คักดอก
มันเป็นหยังดิ
อ้าวก็บักเล็กมันจีบสาวบ่เป็นแหม
ก็จังว่าจังซั่นแล้วข้อยก็จังว่าสอนมันนั่นแหล้ว
เจ้าก็
ที่แล้ว
เจ้าก็เบิ่งได้เป็นหยังเอื้อยลูกเจ้าหั่นน่ะมันเว้าเป็นอยู่ติ
<coughs> ผู้ใดบอกเพื่อนกูวะ
นั่นดิ
โอ้ย
มันมา
บอกเพื่อนกันนี่
เฮ้ย
มาละถามมันยอมมันโหลด
เฮ้ยนี่หยังเนี่ย
ไว้
เออถามมันหั่น
นี่หยังพอจะย้อนมาหาข่อยยังเรื่องหยังนี่
ห้วย
ก็คุณแผนนี่เด้มื้อวานนี่เด้บักอันนี้
เฮ้ย เว้ยบ่แม่นบ่เกี่ยวเด้อแม่อีพ่อพุ่นสอนข่อย
นั่น สุกันย้อนกันไปกันมาอยู่นี่ล่ะ
เออโยนกันไปกันมาเอา
ที่กูจังได๋ก็มึงตัวเว้าบอกกูกูก็พาไปแล้ว
โอ้เจ้าก็จ้อนผู้สอนลูกแม่
นั่น
เอาเล็ก
มีหยังผู้ใดแม่
กูถามมึงแน่
ถามว่าหยังแม่
สุภากันเว้าหยัง
บอกว่าหยัง
ว่าให้แม่เป็นอีหยัง
เฮ้ยอีพ่อพุ่นเด้อ
เอากูได้ยินมึงนี่ล่ะเว้าบักอันนี้
เอาอีพ่อว่ามึงต้องไปจังซี่มึงต้องเว้าจังซี่เนาะ
เอาพ่อมึงแต่งบ่
เออ
เฮ้ยอย่าหาเว้าหลายมันบ่แม่นดอก
เท่านี้บ่แต่งลูกแต่งเต้า
โอ้ยบ่ล่ะ
แม่นอีแม่ข่อยสิโป้อีหยังเป็นข่อยสิจีบสาวอีหยังเป็นอีพ่อนั่นตัวกัน
มึง
นั่น
มึงเว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
จักบอกลูกสอนลูกขุนสร้างขุนแผนก็มาเถียงกันอีก
โอ้ย
แม่นผู้ใดเป็นตัวตั้งตัวตีบัดนี้
อีพ่อ
นั่น
บักเล็กหั่นน่ะ
อีพ่อน่ะนะ
เฮ้ยอย่าเว้ามึงหั่นล่ะ
เว้าให้แม่เสียหายพร้อม
เออ
โอ้ยเฒ่าซ้ำนี่ล่ะก็สอนลูกซื่อๆเจ้าก็ได้อย่าไปเว้าอย่าไปอันนั้นหลายถ่ออุ้ยเห็นว่าก็ได้
แม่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 เราสิเอาตัวรอดผู้เดียวได้แม่
มึงก็เว้าบักอันนี้กูได้ยินอยู่โตมึงก็ว่าโอ้ยอันเพิ่นนั่นบ่มีลูกบ่มีเมียดอก
เออ
เมียเพิ่นเบิดแล้วมึงตัวเว้า
เออก็มันนั่นล่ะเว้า
ข่อยก็จอบฟังตั้งโดนเนาะข่อยก็อยากอีพ่อจีบบ่ติดแหม่
เออ
อุ้ยเอา
เนาะมึงจังซี่แล้วคันยามมันเป็นมาโยนให้แต่กูผู้เดียว
พุ่น
คนนี้หยังวะ
อุ้ยแม่ข่อยบ่ได้เว้าเด้อข่อยละฮักข่อยแพงแม่ข่อยแท้
นั่นโอ้
เออเฒ่า
น้ำกันนั่นล่ะน้ำกัน
เฒ่าบ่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 บักเล็กนั่นล่ะจังซี่ เจ้าโอ้ยเจ้าจะหายจะอัดซ่าข่อยหลายมันไปอ้อนไปอันนั้นเถอะดิ
นั่นนั่น
คันข่อยบ่ไปเฮ็ดให้มันฟังนี่
อย่าไปฟังอีพ่ออย่าไปฟังอีพ่อ
เฮ้ยฟังข่อยนี่
โอ้ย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 จะเถียงกันเถอะผู้ข่อยอยู่ในเหตุการณ์นี่เย้ยเจ้าสิฟังไผ
บอกมาเลยเว้ามาเลย
อันพี่อ้ายเป็นผู้เว้าบักอันนี้เป็นผู้ต่อยเนี่ยต่อยน้ำเบิด
โย้ยจะมาเว้าเด้อเด้อเกียรติ
ต่อย
ข่อยจับอีพ่อฟังเจ้าผู้ฮู้เหตุการณ์มาที่แรกหั่นอีพ่อว่าเบิ่งกูเฮ็ดให้เบิ่ง
ผู้ใดล่ะเป็นต้นเหตุบัดนี้
อุ้ยผู้ใดเป็นต้นเหตุเจ้าก็อย่าไปซ่าเถอะมันแล้วไปแล้วก็แล้วโลดเป็นหยัง
เนาะอุ้ยฮักแม่ผู้เดียวเด้อแม่เนาะอุ้ยเว้าเล่นซื่อๆดอกแม่
เดี๋ยวนี้
มึงอย่ามาหวาน
เว้ย
นั่น
ก็น้ำกันนั่นล่ะ
นั่นฮะเป็นไดสูนั่น
จังซี่แล้วมาจังซี่ก็ยังบ่เข้าใจกันอยู่เด้เจ้าก็ได้แทนที่สิเข้าใจกัน
พ่อ
มึงอย่าเป่าไปบักอันนี้
เออ
ใช่ผู้หญิงเราเข้าใจได้
พ่อพ่อพ่อไปเคียนขั้วแล้วพ่อเนาะ
แม่น
ไปเคียนขั้ว
เออไปขั้วอยู่หั่นมันจักมันเป็นจังไดมันตากแดดบ่
เออเออไปเคียนขั้วกัน
ไปก่อน
โอ้ย
แม่ก็บ่ยอมคือกันนั่นล่ะเดี๋ยวสิไปเค้นไหม
แม่นี่บาดนี่โอ้ย แต่ว่าตากูว่าข่อยฟังเบิ่งแล้วนี่เอื้อย บักอันของเจ้านี่มันก็ต้องสอนำพ่อมันเด้เอื้อย
โอ้ย เก่งสุดยอดเลยล่ะ ใส่หัวสุดยอดเลยล่ะ ลูกนั่น
เออ คันบ่ซั่นนั่น
พ่อก็คือกัน
คันบ่ซั่นนั่นน่ะ เราก็มาสิกล้าไปเว้าเนาะ อันฟังพ่อมันไปปุ๊บเนาะ มันก็ว่า เป็นไดเดี๋ยวนี้พ่อ คันเป็นข่อยนี่ก็คุบเอาเลยว่าซั่นมันว่า บักเนาะ บักลูกเจ้าน่ะแม่เว้า
นั่นล่ะ มันเก่งคือกันล่ะกับพ่อ
หั้นแหล้ว
พ่อก็สุดยอดเลย หาแต่เรื่องให้ลูก
เออ หรือมันสิเป็นนำกันบ่เฮ้ย
เป็นนำกันนั่นแหล้ว พ่อมันบ่พาเฮ็ด มันมาสิเฮ็ด
โอ้ย แต่ว่าเอื้อยเจ้าก็อย่าไปคิดหยังหลาย มันสิปวดหัว เว้าแล้วก็เนาะ เดี๋ยวมันก็เห็นเองหั่นล่ะ ถ้าคันลาวสอนลูกลักษณะนี้หั่นนั่น จั่งใดมันก็สิได้เมียอยู่ดอก แต่ว่าคันมันบ่ไปทางนั้น จ้างเจ้าก็บ่ได้อุ้มหลานเลย ปะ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 
ไป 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 ไปหากินข้าวดีกว่า